เครื่อง ZT155 พัดนะครับ ตัวนี้มาจัดส่ง ลูกค้านะครับที่บ้านโพนงามนะครับกำมะลาไสยนะครับ ช่างก็เติมน้ำมันไว้เรียบร้อยครับ เป็นถังเหล็กนะครับ ตัวนี้ ถังเหล็ก รับประกัน3 ปีนะครับ ครับเป็นถังเหล็กนะครับ ก็ สั่งจองไว้นะครับ เปิดไฟนี่ครับเปิดไฟไฟสว่างก็เข้าอีก 10% ครับ
แรกๆ
เรียบร้อยนะครับขอบคุณคุณพ่อเป็นอย่างสูงนะครับผม
จัง
ใส่งานยาวๆเลยครับ รับประกัน3 ปี นะครับ
จังเห็นไอ้ร่อน
คลายคันเร่งเอา
คันเร่งเลยครับ กับอันนี้คันแน่นๆอยู่นี่
เพื่อนคันในเราเลยคันในเราเลย
เอาไปนี่รับไปนี่รับกล้องสุดเลย
เอาไว้จังไหนคน